ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะ การท่องเที่ยวทาง ทางภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ทางการท่องเที่ยวของทางจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ในพันธกิจนะครับของอสมทนะครับ อสมทเป็นสื่อนะครับที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีการให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับ และพันธกิจหนึ่งนะครับในของอสมทเนี่ยก็คือเรื่องของการดูแลสังคม นะครับ สื่อดีสังคมดี เป็นพันธกิจที่อสมทยึดมั่นมาตลอดนะครับ แล้วก็ในส่วนของสื่อของอสมทเอง ก็จะมีสื่ออยู่ในครบทุกวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับ วิทยุแล้วก็ออนไลน์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะภารกิจวันนี้นะครับ ก็เป็นภารกิจที่เรียกว่าตรงกับ วิทยุของเรานะครับ ที่ทางผอ.เตยนะครับ ก็ดำเนินการอยู่มาหลายปีนะครับ ก็คือ เอ็ม คอท Radio Go Green นะครับ